ผลประกอบการวันนี้ก็เป็นไปตามคาดมันทุกคนเจ๊ง <laughs> อีกแล้วครับท่าน อันนี้สำหรับหัวน้ำเช้านะ เตรียมมาน่าจะประมาณ 6-7 หัวถ้าได้หมดนี่กลับบ้านเลย <laughs> นะถ้าปลาได้หมดนี่นะครับคันนี้เอาไว้ใช้ตอนที่ปลามันเริ่มเงียบๆแล้วอันถือว่ามาเปิดซิงเลยคันนี้ก็เป็นคันเวท นี่ไงไกลๆ นี่ไงไกลๆดูแล้วป้าเป็นคนใจดีนะแต่ผมบอกไว้เลย ผมไม่ใจดีกับป้าแน่นอน เหยื่อยังลุงแซม นี่ไงบอกเงียบได้ไง เพราะว่ามันเป็นปลาตัวแรกที่ได้จากเหยื่อกาแลนนะครับกาแลนนะครับเฮ้ย นี่ไง ตอนแรกเราก็คิดว่าข่าวลือ ของจริงนี่หว่าส่งแชร์ให้ป้าไปก่อน <laughs> ตอนแรกว่าจะใจร้ายกับป้าซะหน่อยป้าใจร้ายกับผมก่อนเองนะ ก็สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนธุรกิจบ่อตกปลาตาลเดี่ยวฟิชชิ่งบางวัวนะครับนะบ่อนี้ผมมาครั้งแรก แล้วก็เดินทางมาค่อนข้างไกลนะจากที่ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคนมาแค่10กว่าคนนะเราก็เลยคิดว่าคนน้อยเนี่ยน่าจะเหมาะกับทางของเรา <laughs> แต่วันนี้ที่มานะเพื่อนๆมาจากไหนกันไม่รู้นะครับผมว่าน่าจะมี30นะไม่น่าต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ก็ยังถือว่าคนค่อนข้างน้อยนะกับปลา200โลค่าคัน600บาทนะก็ถือว่าค่าคันอยู่ในเรทกลางๆนะไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงนะครับเราก็ต้องมาสอนธุรกิจซะหน่อยนะดูแล้วป้าเป็นคนใจดีนะแต่ผมบอกไว้เลย ผมไม่ใจดีกับป้าแน่นอน <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะรู้นะว่าใครจะเป็นฝ่ายขาดทุนออกจากที่นี่ไป เลยอันนี้สำหรับหัวน้ำเช้านะเตรียมมาน่าจะประมาณ 6-7 หัวถ้าได้หมดนี่กลับบ้านเลย <laughs> นะถ้าป้าได้หมดนี่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็น คันเวท86นะครับสภาพนี่จะยับเยินเลยเพราะว่า อย่างที่บอกไปเป็นคันแรกที่ผมหัดซื้อมาตีเหยื่อปลอมเลยนะถ้ามันจะพังมันจะหักอะไรนี่ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับนะปลากินก็ยกให้ลอยไปเลยนะรอกก็ใช้เป็นเบอร์ 2005 นะครับใส่ในรอกเป็น PE 1นะต่อช็อคหน้าที่ออกมาจากสายเมนเนี่ย20 ปอนด์นะครับแต่สายที่ออกจาก หัวจิกเนี่ยหัวน้ำเช้าเนี่ย น่าจะเป็น40 ปอนด์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าซื้อมาใช้ค่อนข้างนานแล้ว อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นคันเก็บนะครับคันนี้เอาไว้ใช้ตอนที่ปลามันเริ่มเงียบๆแล้วอันถือว่ามาเปิดซิงเลยคันนี้ก็เป็นคันเวท น่าจะ2-6ใช่2-5นะครับ นะเวทบางๆเป็นเวท UL นะครับรอกก็เป็นเบอร์ C 2000S เป็น spool ตื้นนะครับสายในรอกเป็น PE 0.6 ต่อช็อคหน้า20 ปอนด์เหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้ เหยื่ออะไรจะประสบความสำเร็จออกจากที่นี่ไปนะครับ ลุย เอายัง เอาแล้วเหรอ <laughs> ได้เวลาเริ่มนะทุกคน เดี๋ยวลอง เลาะหาตี จุดแรกก็คือ บริเวณท้ายบ่อนะ ที่เลือก ฝั่งนี้นี่ไม่ใช่อะไรนะแดดมันร่มดี <laughs> ตอนแรกว่าจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ แต่แดดมันส่องหน้า เรามัน นักตกปลาสำอางไง ก็เลยต้องเลือกที่ร่มๆไว้ก่อน เดี๋ยวลองดู จากที่ หาข่าวมานะฝั่งนู้นก็ ปลาขึ้นดีนะครับ แต่ฝั่งนี้นะบ่อเอียง แต่ถ้าไม่ดีเดี๋ยวเดินข้ามไปเลย ลองตีตรงนี้สัก5 ไม้ ให้โอกาสสัก5 ที ชิดมากมันเป็นท้ายลมนะครับมันมีไอ้พวก ใบไม้พวกอะไรพวกนี้ เฮ้ยฝั่งนู้น2 ตัวแล้ว อยู่ไม่ได้นะ ถ้ากินอย่างนี้อยู่ไม่ได้นะ ทีเนี่ย ให้โอกาสที ให้โอกาสอีกที เฮ้ย ฝั่งนี้เหมือนเงียบกริบเลยวะ ฝั่งนี้เริ่มขึ้นแล้ว สงสัยเพิ่งตื่น อยู่คนละบ่อว่ะ นี่ไงไกลๆ นี่ไงไกลๆนี่ไงไกลๆเฮ้ย โธ่ อะไรมาเนี่ย ถ้าตัวแรกไปแล้วนะ จังหวะกำลังจะยกเหยื่อขึ้นนะทุกคนโอ้ ไม่ถนัดไม่ถนัด เสียของเลย เบรกเราก็ตึงแล้วนะ ตัวแรกหลุดนี้ไม่ค่อยดีไว้เฮ้ย นะผมขอยืมครีมหน่อยนะครับ งานเข้านะ หลังจากที่ ผ่านมาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะทุกคน น้ำเช้านี่ถือว่า <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะ โดนปลากัดไปทีสองทีไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ทำปลาหลุดไปหมดเลย ระหว่างที่ กำลัง เดินย้ายข้ามฝั่งมานะไอ้กิ๊บมันก็ไปพันไปอะไรมั่วซั่วไปหมดนะครับเดี๋ยวผม โหลดเป็นเหยื่อเล็กเลยดีกว่านะเอาชุดเก็บตกมาใช้แล้วก็ โหลดอุปกรณ์ให้มันเล็กลงเลยนะครับ เดี๋ยวเผื่อเราเป็น ตัวเลือกแรกๆนะถ้าปลามันกัดพวกกระดี่พวกอะไรพวกเนี้ย <laughs> เราจะได้เป็น ช้อยแรกๆเผื่อที่มันจะเลือกนะครับเดี๋ยวลองเซต อุปกรณ์ดูก่อน ผมลองไล่เป็นไอ้พวกปลายางตัวเล็กแล้วมันไม่ยอมกัดนะ อันนี้ก็จะไล่เป็น เหยื่อกระดี่ไปเลย ดูซิว่ามันจะเอาหรือเปล่านะครับ วันนี้ลมแรงมากนะ ตีค่อนข้างจะยากหน่อย เดี๋ยวลองยกๆดู เดี๋ยวเผื่อมีตัว ไอ้นี่เขาให้นะ นะที่ยืนฝั่งนี้นะยืนสวนแดดเนี่ย โอ้คนละ 4-5 ตัวทุกคนนะ ไม่รวมไอ้ที่มันหลุดนะ พอเราย้ายมาเงียบกิ๊บเลย <laughs> กัดคนอื่นนะไม่กัดเรานะ วันนี้นี่ หายนะอีกแล้ว ไม่เคย ออกตัวดีๆเลยนะ ถ้าน้ำเช้าออกตัวดีนี่สบายนะถือว่า ตกสบายๆเลย อันนี้ก็ใช้เหยื่อเล็กก็ยังกินอยู่นะ ขอเบียดหน่อย ไม่รู้ว่าเขาเล่น เป็นเหยื่อประเภทอะไรนะ โอ้ โดนครับโดน เจตนาไม่ดีนะถ้าเป็นบอลก็โดนใบเหลืองแล้ว <laughs> เจตนาออกเจตนาไม่ดี จังหวะปิดกล้องนะทุกคนตัวนี้กัดไอ้กระดี่ชาคิดนะครับสีเขียวหายลงไปในคอเลย ตัวแรกมาแล้ว หลังจากที่ ทำปลาหลุดทำปลาอะไรไปบ้างนะครับตัวแรกมา9 โมง <laughs> แล้วหลายคนคงจะงงนะตกแบบนี้มึงจะรวยกี่โมงครับเนี่ย
เหยื่อลม
เอาเลยครับนะโทษทีนั่งขวางหน่อยไปไหนแล้วเนี่ยเหยื่อผมไปไหนแล้วเนี่ย
ลื้อ
หา
อุ้ยดูหลัวนี้ซะก่อน กี่คันเนี่ยนะ
สาม
มันกัดอะไรนะเมื่อกี้ปลากอเหรอ กัดปลายางเหรอกัดอะไรครับ
อย่าง
อืม
อันนี้เหยื่อเกี่ยวจากน้ำไม้เนี่ย เหยื่อขาดเขา
เก็บขึ้นมาได้นะ
ใช่เหยื่อมันขาดแล้วมัน
อ๋อเฉลยเหรอ
ฮะ
ได้เฉลยมาเหรอ
เปล่าครับไอ ผมเกี่ยวเหยื่อที่มันขาดน่ะเหยื่อใครไม่รู้อ่ะ
แล้วลอยมาเนี่ยตามน้ำอะนะ
อ๋อ
แล้วก็เอามาใช้เลย
โอ้ยมันของดีอะทีเนี้ยมันมีกลิ่นคาวปลาอยู่ไง
เออ
พอล่วงลงไปพุ่นบอกใช่แน่ๆ แดกซะเลย
มันลอยมาให้ถึงมือไม่ดีได้ยังไง
ปลาไม่นอนงอน สองคนนี้เป็นแฟนกันนี่ก็มือกอไร้ตาย
มือกอเลยนะ
มือกอที่บ่อไร้ตาย
อ๋อ แสดงว่าเขาก็เป็นเหยื่อตาคนนั้นเหมือนกับเราเนี่ยนะ
ก็อาทิตย์นี้ไร้ตายปิดไง
อ๋อ เลยออกออกมานี่กันเหรอ
เขาไม่ วะ
ไม่รู้
เอ้า
โอ้สากทุกคน
เขาต่างกัน ไอ้เหี้ยมันกินชาคิดแต่ว่าวันนี้
นี่
ปรับนะ
ไม่ได้เอาครีมมาอีก เงียบนะฮะ
เฮ้ย อย่ายังลุงแซม
นี่ไงบอกเงียบได้ไง
ชวนคุยได้ยังไง
อยู่ข้างหลังครับ เอาเรื่อง
ชวนใครคุยทีไรโดนปาดคนเลยทุกทีเลยชวนนาเขาคุยก็โดนปาด
นั่นน่ะสิ ต้องมาคุยบ่อยๆแล้วนะอย่างนี้นะ
อย่างนี้ต้องคุยกันทุกวันนะ
ขอบคุณครับ ชา
เอาเรื่องแล้วนะนี่เอาเรื่องนะเนี่ย
นานี่นี่นานี่ดูอะไรนี่ ให้ดูอะไรนี่ ลูกอมปีศาจ <laughs> ตัวนี้
เฮ้ย เย็นก็ นี่นาเข้าสังกัดเขาแล้วเหรอเนี่ย
ยกมาเพลินๆนะครับลูกอมปีศาจสีปานินนะทุกคนเอาเรื่องจนได้ โอ้ยกำลังนั่งจะหลับอยู่แล้วเชียวเฮ้ย
จะคืนบ่อ
ปราบเก็บกัน จะคืนบ่อซะแล้ว อะไรวะ ฮะ ก็ผมดึงแล้วเนี่ยโอ้โหเลยวะ ล้างมือมาเปิดกล้องเหี้ย <laughs> อะไรครับเนี่ย ผมละมือผมก็เดินถอยหลังดึงให้มันตึงแล้วนะ กาแลนตัวแรกเลยทุกคน หลังจากที่ ปลามันเงียบไปนานมากเลยนะครับเราได้ปลาตัวที่สองมานะแล้วก็ ทำ ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวนะมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับตำแหน่งเดิมเลยที่ได้ปลาตัวที่สองนะอันนั้นใช้ ลูกอม ไอ้สีปลานิลเหมือนเดิมอ่ะแล้วผมก็ย้ายไปยืนตีอยู่ข้างรหัสพักใหญ่ๆเลยนะ สายผมเป็นอะไรไม่รู้ ตีแล้วเหมือนมันไปพันกับอะไรสักอย่าง 0.6 นะปลิวไปกลางอากาศเลย YGK โอ้ผมนี่ประสาทจะเสียนะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ มาต่อช็อคเสร็จผมก็เลย ข้ามมาตีอยู่ฝั่งนี้นะครับก่อนพักกินข้าว มาตี สายขาดไปอีกรอบนึงวันนี้สายขาดไปสองรอบนี่ผม หัวร้อนเลยอะ ไม่ได้เรื่องเลยนะแต่ตอนนี้ น้าแชมป์ส่งซิกมานะว่าปลามันกัดกาแลนนะครับเฮ้ย นี่ไง ตอนแรกเราก็คิดว่าข่าวลือ ของจริงนี่หว่า เดี๋ยวทำหน้าที่พลเมืองดีก่อน เดี๋ยวผมช้อนปลาให้นะ ตอบแทนที่นะบอกว่าปลากัดอะไร เฮ้ยเวลามันกัดมันก็มารวมๆงั้นเลยนะ แต่ทำไมของน้าอยู่ของผมไม่อยู่อ่ะ
เอาจุ่มรอเลยผมน็อกไปนะ
กาแลนครับ อันนี้ตัวที่6แล้วเหรอ
ตัวที่หก
โอ้ตัวที่6ก็รอดแล้วสิ
เลย
ปล่อยขึ้นไป
ไม่เอา
ทำไม <laughs> นี่นะแชมป์เป็นคนบอกนะครับว่า ปลามันกัด กาแลนนะแล้วก็เรียกผมมายืนตกอยู่ข้างๆนะครับเมื่อกี้ ผมเดินมาถึงที่ตีไม้แรกปลากัดเลยนะครับแต่ผม มัวแต่ <laughs> ละมือไปเปิดกล้องนะโอ้โหเรียบร้อยเลยปลาหลุดไปแล้วก็เป็น ปลาที่กัดกาแลนตัวแรกสำหรับผมด้วยนะ ผมไม่เคยได้ปลาจากกาแลนเลย นะ ไม่เป็นไร หลุดไปแล้วเราก็หาใหม่นะครับนะเมื่อกี้ยังพูดไม่จบผม โหลดขนาดช็อคลงมานะครับเหลือ16 ปอนด์ ต้องการให้มันผิวขึ้นนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ใช้20แล้วมันไม่กัดอ่ะเราก็หาอะไรโทษไปเรื่อยๆนะ โทษช็อคโทษเบ็ดโทษลมโทษฟ้าโทษฝนโทษอะไรเรื่อยๆนะ ก่อนที่จะโทษตัวเองนะลองโทษ สิ่งแวดล้อมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดู ว่า มันจะกัด จริงอย่างที่เขาลือหรือเปล่านะครับ น่าเสียดายว่ะนะจังหวะเมื่อกี้ก็ตีไป พอปล่อยจมผมจุงนะ จุงได้ประมาณสัก3 ทีเอง กระชากมือไปเลยนะครับ น่าเสียดายไม่ได้เปิดกล้อง กะว่าจะลองตีดูก่อน แดกแม่งทั้งนั้น พี่พลอยตั้งใจตีถึงไม่แดก ใครเคยใช้ สายไอ้ YGK 0.6 อะ ตัวถักแบบนี้ ใครตีแล้วระเบิดกลางอากาศแบบผมบ่อยๆมั่งลองบอก ไม่รู้ว่ามันสะดุดปมหรือว่าอะไรหรือเปล่านะตีลั่นออกไปเลย อันนี้ใช้ กระดี่ ชาคิดนะพอ เปลี่ยนมาเป็นกาแลนตีได้2 ไม้เรียบร้อยปลิวไปกับสายลม <laughs> โชคดีนะเปลี่ยนเหยื่อก่อนไม่งั้นนะวันนี้ เหยื่อขาด2 ตัวนี่ขาดทุนย่อยยับเนี่ยปลาก็เพิ่งได้แค่2 ตัวแล้วผ่านมาครึ่งวันแล้ว ยังมีเวลาเหลือเดี๋ยวลองตามหาดูนะครับ เดี๋ยวก็รู้ วันนี้ ใครจะหมู่หรือใครจะจ่านะ แม่งไม้ เฮ้ยนี่ไงโอ้ยแม่งตึ๊บกันกระเด้งเลย ไม่อยู่อ่ะ
เดี๋ยวพูดมากันบ้านเจ้า
ฮะ เชี่ย โอ้โห
ไหนตัวเด็กนะ
มากัดอยู่ข้างหน้าไว้ ได้ การแลนการแลนเอ้ย จานเอาจนได้แล้วกาแลน <laughs> กัดแบบ ปึ๊กเหมือนเทคเลยแต่ยังไม่รู้เรื่องเลยมันวิ่งสวนเลยถึงรู้นะครับ ปลาตัวที่3นะทุกคนแต่ตัวนี้ดีใจมากเลยเพราะว่ามันเป็นปลาตัวแรกที่ได้จากเหยื่อกาแลนนะครับก่อนหน้านี้มีหลุดไป2 ทีตัวนี้มาจนได้นะครับ ไซส์เล็กไปหน่อยแต่ก็ถือว่าเป็นปลาคู ขอบคุณจานแชมป์ด้วย <laughs> ชี้ทางสว่าง ปลามันจะกัดแต่กาแลนอย่างเดียวเลยเหรอ โอ้แล้วมันไม่กัดมากัดผมบ้างอะ มันจะไปกัดแต่น้าอย่างเดียวไม่ได้นะ
เกี่ยวไงก็ไม่รู้เนี่ย
จิกอะ เอาเรื่องจริงๆ
ผมบอกทู่ๆตายแล้วนะ
ทีหลัง ชวนผมไม่มาแล้วนะผมบอกตรงนะ ชวนผมมาเชือดอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้ตาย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  กิน มุมปาก วับ แน่นอนจริงๆ การแลนอีกแล้ว วันนี้เป็นพระเอกนะ เราได้ปลาตัวเมื่อกี้มานะทุกคนที่ผมบอกไปก็คือ โหลดช็อคลงนะครับต้องการให้เหยื่อมันพิ้วขึ้น แต่เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าน้าแชมป์เขาก็ใช้ช็อค20 ปอนด์นะครับมันก็ แดกของเขาดีกว่าเราอีก <laughs> ไม่เห็นเขาต้องพิ้วเลย ทำไมของเขาแดกวะของเราไม่แดกวะ มันก็จะประมาณนี้นะถ้าเปลี่ยนแล้วมันกินก็คงใช่ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่แดกก็คงไม่ใช่นะ มีอยู่เท่านี้เองนะทุกคนสำหรับการตกปลานะครับ อย่างน้อยวันนี้ก็ ปลดล็อก แทบจะทุกเหยื่อนะ ตัวแรกได้จากกระดี่ไอชาคิดสีเขียวนะครับ ตัวที่สองก็ได้ไอ ลูกอมปีศาจสีปนินนะแต่ตอนนี้ปิวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะโอ้โหประสาทเสียมากเลย แล้วก็มาได้จาก กาแลนวันนี้ปลา3ตัวก็3เหยื่อ น่าเสียดายในช่วงเช้าทำปลาหลุด ปลาอะไรไปบ้างนะครับจากปลากอนี่ ผมไม่ศรัทธาจริงๆนะถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคในการกอยังไงนี่ช่วยแนะนำผมทีนะ ผมจะติดนิสัยเหมือน กอตกพวกปลาช่อนนะ ไอ้กอหยุดกอปล่อยตกกออะไรพวกนี้นะให้แบบมานั่งกอเฉยๆอย่างนี้นี่ผม เป็นบ้าแน่นะ <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเรานะครับ อาจจะทำได้แต่ทำได้ไม่นาน นะแล้วก็ ไม่ค่อยจะศรัทธาว่ามันจะกินสักเท่าไหร่นะครับในส่วน กาแลนนี่ จังหวะปลากัด ก็ยังติดช้าเหมือนส่งสายปลาช่อนอยู่นะ มีกัดตึ๊บเฮ้ยใช่ปลาปะวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ยังเป็นทำนองนั้นอยู่นะเดี๋ยวต้องไปฝึกวัดให้มันเร็วขึ้นนะทุกคน ตกบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วนะ ค่อยๆไป ดู YouTube แล้วก็ทำตามไปเดี๋ยวก็เป็นเองอะ <laughs> นึกอะไรไม่ออกนะให้ถาม YouTube นะครับ คนเก่งๆเขาสอนอยู่เยอะ ในส่วนมากที่ ใช้เหยื่อแล้วไม่ได้ผลกันนะในความคิดผมนะ ผมว่าเพราะว่าเราไม่ศรัทธามันมากกว่านะไม่คิดว่ามันจะกัดอะนะยกการแลนแบบเนี้ยแบบ เหยื่ออะไรวะมันไม่มี action เลย มันจะแดกหรอวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าอย่างยกกระดี่มันยังสั่นบูบวาบบูบวาบใช่ไหมยังรู้สึกสะท้านขึ้นมาที่มือนะ แต่พอ ยก กาแลนหรือจุงกาแลนอะไรพวกนี้มันทื่อๆมานะมันก็เหมือนเราเล่นเท็กซัสอะ ถ้าเราคิดว่ามันกัดมันก็ต้องกัดนะ วันนี้ไม่กัดวันอื่นก็ต้องกัดอ่ะ <laughs> บ่อนี้ไม่แดกบ่ออื่นก็ต้องแดกนะมีแค่ประมาณนี้นะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวนี้สู้ถึงบ่าย 3 โมงพอ ฝากป้าไว้ก่อน <laughs> ฝากความแค้นไว้ที่ป้าก่อนนะ ส่งแชร์ไปก่อนเดี๋ยววันไหนว่างๆนะ จะกลับมาเปียนะครับ มีโอกาสต้องกลับมาแก้มือแน่นอน นะถ้า เพื่อนๆก่อนจะไปบ่อไหนนะก็ลอง เข้าไปหาข้อมูลดู ตาม YouTube ตามอะไรพวกนี้ที่มีคนมาทำมาลงไปก่อนหน้าเนี่ย ว่าเวลาเข้ามาเนี่ยตรงไหนกินดีอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่เป็นหลุมๆเป็นจุดๆทำนองนั้นแหละ แต่ถ้ามาแล้วเจอผมนี่ก็คือถ้าผมอยู่ฝั่งไหนก็ยืนฝั่งตรงข้ามเลยแดกดีแน่นอน <laughs> แต่ตกปลามาไม่เคยไปยืนถูกที่ถูกเวลาสักทีนะ คือแม่งออกตัวนี้ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นก็ตลอดอะไม่รู้เป็นห่าอะไรวะนะ คนอื่นนี่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เช้าเลย ผมเช้าวันนี้ศูนย์นะโบอะ โอ้ใจคอไม่ดีเลยนะตกปลา ล่อไปเท่าไหร่เกือบ9 โมงอะปลาตัวแรกอะ โอ้หน้านี้ถอดสีนะ โชคดีนะยังรอดแห้วมาได้นะ ไม่งั้นโดนน้าแชมป์ล้อตายเลย พาเรามาเชือดไก่ถึงนี่เลยนะบางวัวเลยนะ จะออกชลบุรีอยู่แล้วใช่ไหมน้าแชมป์ นี่จะออกชลบุรีอยู่แล้วปะเนี่ย ใช่ปะ
ก็ใกล้เคียง
<laughs> หลอกเรามาจากดอนเมืองนะ โอ้โหแสบจริงๆ ตอนนี้น้าแชมป์เท่าไหร่แล้ว7เหรอ โอ้โหไม่ธรรมดานะในวันที่ปลาอืดๆตื้อๆอย่างนี้นะ7 ตัวนี้ ไม่เสียแรงนะที่ดูช่องไอ้หนูเชื่อน้านะ ผลประกอบการวันนี้ก็เป็นไปตามคาดมันทุกคนเจ๊ง <laughs> อีกแล้วครับท่าน วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าเกมวันนี้มันค่อนข้างยากอะสำหรับคนอื่นยากหรือเปล่าไม่รู้นะแต่สำหรับกูยากชิบหาย น้ำเช้านี่โบเลยนะหาปลาไม่ได้เลยนะครับมีปลามากัดก็จริงนะแต่ก็ทำหลุดไปนะครับ ผมมาคิดว่าผมจะไม่รอดแล้วนะเพราะมองรอบข้างเนี่ย นะส่วนมากขึ้นจากปลากอล้วนๆเลยแล้วผมนะบอก ในคลิปหลายรอบมากเลยนะว่าปลากอนี้ผมไม่เคยศรัทธานะครับอาจจะต้องหาเวลาไปนั่งซ้อมกอนะไปหาจังหวะหา step ให้ได้นะครับผมจะติดนิสัยกอแล้วก็หยุดกอแล้วปล่อยตกอะไรพวกนี้นะครับ ทำใจให้ปั่นอยู่กับที่อย่างเงี้ยไม่ได้และไปไล่หัวหนักหัวเบาอะไรเงี้ยทำไม่ได้เลยแล้วก็ไม่เคยทำด้วยโชคดีนะมายกก็ดีได้1ตัวลูกอมปีศาจอีก1ตัวนะครับสุดท้ายมาปลดล็อกกาแลนได้นะเป็นกระพงตัวแรกเลยที่ได้จากกาแลนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันส่งแชร์ให้ป้าไปก่อน <laughs> ตอนแรกว่าจะใจร้ายกับป้าซะหน่อยป้าใจร้ายกับผมก่อนเองนะฝากไว้ก่อนนะยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับผม